เมื่อวันพระแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เพื่ออุทิศบุญกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ในการนี้ทางวัดพระธรรมกายได้ถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้สาธุชนทั่วโลกได้ร่วมประกอบพิธีกรรมไปพร้อมๆกันกับศูนย์กลางพิธี โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาธรรม และนำคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ ก่อนที่ผู้แทนคณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันอธิษฐานจิต ก่อนที่คณะเจ้าภาพและสาธุชนจะได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิ กลั่นใจให้ผ่องใส เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะทุกวันพระเป็นวันที่กระแสบุญจะแผ่ถึงผู้ล่วงลับได้โดยตรง โดยตั้งจิตอุทิศส่วนกุศล ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ และมหาปูชนียาจารย์ จะนำบุญนี้ให้ไปถึงแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับ เพื่อให้พ้นจากความทุกข์และมีความสุขในสัมปรายภพ อีกทั้งยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วย
ค่ะคุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสดพิธีบุพเปต